ขายขาดทุนราคาต่ำสุดของทั้งโครงการ คอนโด Aspire พระรามสี่ โครงการดังจาก เอ พี ใกล้ บี ที เอส เอกมัยเพียง เจ็ดร้อย เมตร ใกล้ บี ที เอส พระโขนง หนึ่ง กิโล ราคาไม่ถึง สอง ล้าน ในตลาดขาย สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า เลยนะ เหมาะกับการซื้อปล่อยเช่าลงทุนยาวๆ ยิว หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือจะซื้ออยู่เองก็ราคาดีมากๆเลย โครงการนี้มีคนหาเช่ากันเยอะมากเลยค่ะ เพราะอยู่ใน location ที่ดี ราคาไม่แรง พนักงานออฟฟิศก็เช่ากันเยอะนะ ห้องนี้นะคะเจ้าของรีบขายตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยเข้าอยู่เลย สภาพห้องคือใหม่สมบูรณ์มากเลยค่ะ ใครที่กำลังตามหาคอนโดปล่อยเช่า แค่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ทำความสะอาดนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ทันที ห้องนี้ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ อยู่ชั้น สิบ วิวเมือง ห้องแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว สภาพสมบูรณ์พร้อมอยู่ พร้อมปล่อยเช่าแน่นอน ส่วนกลางของที่นี่ก็จัดเต็มฉบับของ เอ พี